สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้ ช่องพลายตาคำนะครับ วันนี้พามาเข้าป่าเลยนะครับ วันนี้นะครับ ที่ฝนตก2 วันติดต่อกันนะครับ พา เข้ามาป่าเลยนะครับ หากินหญ้ากินอะไรในป่านะครับ วันนี้ ฝนตก2 วันซ้อนนะครับ ไม่ได้นอนก็จะมาล่ามไว้ในป่า พอได้นอนกลางวันบ้างนะครับ มีหญ้ามีอะไรพอได้กินนะครับ เป็น หญ้าที่ขึ้นจากธรรมชาตินี่เขาเรียกต้นเพกนะครับ ต้นเพก ใบคล้ายๆใบไผ่นะครับ แต่ใบยาวๆนะครับใบเดียวยาวๆต้นคล้ายต้นไผ่นะครับ แต่ต้นเล็กนะครับ เล็กมากครับ ขึ้นเป็นหย่อมเป็นหย่อมนะครับ อยู่ในป่าสงวน ก็เป็นบางจุดบางจุดนะครับ จะมีนะครับ ต้องควานต้องรู้ด้วยนะครับ ว่าตรงไหนมี จะพาไปนะครับ ไปถูก พามาปล่อยให้กินเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พามา <laughs> เล่น แฉะนะครับ ตรงที่อยู่คุณตาแฉะนะครับ เพราะว่าฝน หลังคาช่างยังไม่ได้ใส่ให้นะครับ บ้านคุณตา รอช่างอยู่นะครับ ช่างนั้นอีกประมาณ 2-3 วันนะครับ วันนี้มาป่ามืดทึบเลยนะครับ ป่านี่เป็น ป่าสงวนแห่งชาตินะครับเขาเรียกป่าดงไทรทองนะครับ หญ้าชนิดนี้ก็มีเป็นบางจุดเท่านั้นนะครับ คือ ควานรุ่นเก่าๆก็จะรู้นะครับ อยู่ในป่าจุดไหนจุดไหนนะครับ บางทีคนไม่รู้ก็เดินทั้งวันก็หาไม่เจอนะครับ เพราะว่า พวกนี้จะขึ้นเป็นจุดเป็นจุดนะครับ จุดไหนเขาเคยขึ้นก็ขึ้นตรงนั้นนะครับ เป็นต้นไม้ธรรมชาตินะครับต้น ว่าจะพามา อยู่ในป่า ล่ามอยู่ในป่าก่อนนะครับวันนี้จะให้ นอนในป่าก่อนนะครับ นอนกลางวันนะครับ ตอนเย็นจะพากลับบ้านนะครับ ว่าตอนเย็น อยู่ไม่ได้นะครับแต่เพื่อ ในป่านี่ก็ เพราะว่า ต้องพาไปกินน้ำอาบน้ำอยู่ตอนเย็นนะครับ น้ำกลางคืนไม่ได้ครับ บางทีก็ อันตรายนะครับ บางคืน บางวันงูเงี้ยวเขี้ยวขอก็มีนะครับ กลางคืน ไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนก็จะไปปล่อย ตามริมแม่น้ำมูลนะครับ ปล่อยไว้นะครับ ตอนเย็นก็พากลับบ้านอย่างนั้นนะครับ ตอนนี้ริมน้ำมูลก็มีแต่ต้นยูคานะครับ จะเป็นพวกต้นไผ่ต้นหญ้าแต่ก่อนไม่มีแล้วไม่ขึ้นแล้วนะครับ ก็ปลูกยูคากันเยอะนะครับแถวนี้จะต้นนี้เยอะนะครับต้นเขาเรียกต้นเพชรนะครับ อันนี้ตามมามามาทางนี้ทางนี้เยอะๆมา เอาเลยมา มามาไปกินทางเยอะๆมา มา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  ไม่พอใจนะครับไม่พอใจ <laughs> มาเลยมามา มีการไม่พอใจด้วยกำลังอร่อยนะครับไม่อยากไปนะครับ มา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  ไป กินอย่างอร่อยเลยนะครับเต็มคำเลยนะครับ มามา ไปตรงไปตรงเยอะๆเนี่ยมานะ ยังไม่อยากไปอีก นานๆได้เจอทีนะครับเพราะว่ามันกำลังขึ้นกำลังแตกใบนะครับ ช่วงฝนโดนบ่อยๆแตกใบนะครับ มามามา มาเลยว่า จะมีเป็นจุดนะครับ ส่วนมากควานรุ่นเก่าๆที่เขาเคยเลี้ยงช้างเขาจะรู้เลยนะครับตรงไหน ฝนใหม่ๆอย่างนี้จะ ไม่ต้องหาแล้วครับเดินลัดเข้ามาเลยนะครับบางคนไม่รู้นะครับหาเป็นชั่วโมงก็ไม่เจอนะครับ เพราะว่ามันขึ้นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะครับเพราะว่าป่าสงวนก็พื้นที่ 3,000 ไร่นะครับ ถ้าไม่รู้จุดก็เดิน เดินทั้งวันเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเรา กลางวันต้องล่ามนะครับเพราะว่าถ้าไป ลงไป ออกไปข้างนอกแถวริมหมู่บ้านหรือแถว ทุ่งนาครับเหยียบข้าวเหยียบอะไรเขาได้นะครับ บางทีเขาปลูกอ้อยปลูกยางพารานะครับก็ทำความเสียหายให้เขานะครับก็ ปรับได้นะครับต้องล่ามไว้นะครับแต่ก่อนสมัยแต่ก่อนเขาจะปล่อยแล้วก็ เจ้าของก็ นั่งอยู่ข้างนอกนะครับ ถึงเวลาเขาก็จะมาเดินตามรอยนะครับตามรอยหาพาไปกินน้ำนะครับ อันนี้ต้องล่ามไว้นะครับไม่ล่ามไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ปลูกของกันเยอะนะครับถ้าว่าเขาลงไป กินของกินอะไรก็เสียหายเยอะครับ ป่าค่อนข้างทึบอยู่นะครับ แต่ว่ามีต้นนี้ขึ้นแซมอยู่นะครับเป็นต้นเพชรนะครับ มาแล้วมาแล้ว มามามาพาไปตรงเยอะๆเลย ไปกินอิ่มเร็วๆนะครับมามา กำลังอร่อยเลยนะครับ ครับ มุดไปเลย มาเร็วมาเร็วทางนี้เยอะนะครับ ต้องหา ต้นไม้ที่ ล่าม ต้นไม้ล่ามก่อนนะครับ เดี๋ยวนะครับ ยังหาต้นไม่เห็นนะครับเดี๋ยว ต้องต้นใหญ่ๆหน่อยครับ เพื่อความแน่นอนมั่นใจนะครับ คุณเฒ่าคนแก่สอนไว้นะครับ ใหญ่ใหญ่ดีที่สุดนะครับเพราะว่า ถ้าว่าเขาเคยหลุดเคยขาด เขาติดนิสัยนะครับ ทีหลังเขาก็ ไปชนต้นไม้นะครับไปชนต้นไม้ที่ล่ามโซ่เลย ทำให้หักแล้วก็ จะได้ไปกินอาหารกินของคนอื่นนะครับ แล้วเราก็ ต้องเสียเงินเสียทองนะครับ นี่ครับเนี่ย เยอะเลยนะครับ นี่ มาถูกจุดนะครับสบายแป๊บเดียวนะครับเดินไม่ถึงชั่วโมงนะครับ จากบ้านมานี้นะครับนี่นะครับ มีทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นกลุ่มเลยนะครับ พอได้กินพุงกลางเลยวันนี้นะครับคุณตา เดี๋ยวหาหลักผูกก่อนนะครับเพราะว่า ต้องใช้ต้นไม้ใหญ่หน่อยครับ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมามา มามา มา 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 มาเร็วมา มามา ไปตรงต้นไม้ก่อนมา ตรงที่หลักผูกก่อนนะครับ คือต้นไม้ต้อง อย่างคุณตานี่ต้องต้นไม้ต้องขนาดมาตรฐานหน่อยนะครับ เพราะว่าคุณตาก็เคย หลุดบ่อยนะครับ มามา มาเลยมา แต่ก่อนก็ล่ามต้นเล็กๆนะครับก็ติดนิสัยนะครับเคยหลุดแล้ว ก็ต้องล่ามต้นใหญ่หน่อยนะครับ นี่นะครับดูหญ้า ต้นที่พ่อขวัญว่านะครับต้นเพชรนะครับเยอะนะตึบเลยนะครับ เป็นทั้งวันเลยวันนี้นะครับ ตอนเย็นถึงจะพากลับบ้านนะครับพุงกลางเลยคุณตาวันนี้นะครับ นู่นต้นไม้นู่นต้นนู้นนะครับว่าจะปลูกไว้ เดี๋ยวมานี่ก่อนมา ก่อนนะครับ มาเร็วมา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  มามามา ดูต้นใหญ่ๆหน่อย มาเร็วมามา มาเลยมา มา เห็น ต้นเพชรแล้วไม่อยากเดินเลยตาเนี่ย อยากกินอย่างเดียวนะครับเพราะว่านานๆจะได้กินทีนะครับ เพราะว่าต้นพวกนี้ก็ปีหนึ่งก็ จะแตกใบแล้วก็ ช่วงเดือน มกราก็จะ ผลัดใบนะครับร่วงใบก็เหลือแต่ ก้านมันนะครับ มาเร็วมา มา หนาเลยนะครับมีแต่นี่เลยนะครับเป็นกลุ่มตรงนี้นะครับ กินทั้งวันก็ไม่หมดนะครับตรงนี้นะ ขอบคุณผู้รับชมทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นช่องใหม่นะครับก็ เพิ่งเปิดช่อง ได้ไม่ถึง3 เดือนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ พ่อควานก็ เพิ่งหัดทำคลิปนะครับผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สังเกตเวลาทานนะครับชอบเลยนะครับกระดิกหูสบายใจใหญ่เลยนะครับ เรามาเจอตรงนี้ก็จะพามาทุกวันนะครับ ช่วงวันก่อนๆก็พาไปกินใบไผ่นะครับวันนี้มากินหญ้าบ้างครับเป็นอาหารบ้าง ถ้าได้ทาน สบายใจเลยนะครับแต่ว่ายุงเยอะนะครับ อันนี้ยุงจะเยอะครับ เหลือกยุงลิ้นเยอะนะครับ วัวควายเข้าไม่ได้เลยนะครับเพราะว่า เหลือกก็เยอะพวกยุงพวก อะไรเยอะนะครับ วัวควายเข้ามาจะวิ่งออกไปเลยนะครับ ควานมาต้อง มาอย่างมิดชิดนะครับ ใส่หมวกใส่อะไร คลุมอย่างดีนะครับเพราะว่ายุงมันเยอะนะครับในป่ามันจะทึบมากนะครับ ขอบพระคุณผู้รับชมทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องพลายตาคำนะครับผู้ติดตามน้อยนะครับ วันนี้พามากิน นี่เขาเรียกต้นนี้นะครับเยอะเลยนะครับตรงนี้นะครับ กินทั้งวันไม่หมดแน่คุณตานะครับวันนี้ น่าจะมาครับ 2-3 วันนะครับตรงนี้เป็นบริเวณกว้างเลยนะครับ กว้าง เกือบ100 เมตรเลยนะครับ เยอะนะครับตรงนี้เยอะมากเลย ถ้าควานเก่าๆจะรุ่นเก่าๆจะรู้เลยนะครับเขาจะพาเดินเข้ามาเลย เขารู้เลยนะครับทีนี้ควานส่วนมาก ควานรุ่นเก่าจะไม่ได้ เลี้ยงช้างดูแลช้างแล้วนะครับอายุก็เยอะนะครับ ควานรุ่นใหม่ๆก็เดี๋ยวนี้ก็จะไปตัดหญ้ามันง่ายกว่านะครับ ตัดหญ้าให้ทานเลยนะครับ ช้างให้กินอาหารธรรมชาติบ้างอย่างนี้ก็จะดีมากเลยนะครับ ส่วนมากควานรุ่นใหม่ก็จะเป็นปลูกหญ้านะครับปลูกหญ้าพวกหญ้าเนเปียนะครับ ปลูกหญ้าปลูกอ้อยให้นะครับ บางท่านก็ไม่มีเวลาพามาอย่างนี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ต้องหว่านข้าว นะครับต้องหว่านข้าวนะครับฝนตกหลายวันนะครับข้าวที่หว่านก็ไม่ขึ้นนะครับต้องหว่านใหม่นะครับ ลงทุนเยอะเลยนะครับปีนี้นะครับของพ่อควานก็ เพิ่งหว่านเมื่อวานนะครับฝนตกมาสองวันซ้อนก็ น่าจะเรียบร้อยเลยนะครับน่าจะได้หว่านใหม่นะครับเพราะว่าจะไม่ขึ้นนะครับ น้ำก็เต็มเลยนะครับเต็มที่นา ขอบคุณผู้รับชมทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องพลายตาคำด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ผิดพลาดยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ บางครั้งอาจใช้คำพูดไม่สุภาพนะครับ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ